สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเย็นครับพี่น้อง เอามือนี้ก็มาใส่กรงคือเก่าครับผม เบื้องไม้นี่พี่น้อง ขี่สองก้อนนี่ครับ เพิ่นยางแถบนี้ครับนี่ยางมา ยางมาเสร็จนี่เลย ยางมาเสร็จนี่ครับ ยางมานี่มานี่ นี่ครับช่องช่องคนช่องคนมากครับนี่ ผมนี่ใส่นี่ครับอันนี้ เอาจังได้กะ มาติดตามเบิ่งน้ำกันนะครับ เราหาเบิ่งมาขันไม้งามๆผมมีทายเบิ่งนะครับ ขันไม้บ่งามกะมื้ออื่นเช้าจังค่อยเจอกันนะครับพี่น้องเอา โอเคครับ วิธีหาดูไม้ครับ มีห้อยกัดหญ้าพี่น้อง กัดมาขึ้นนี่ครับ กัดหญ้าไอ้กัดหญ้าคน นี่ครับเกาะอะไรอยู่นี่ ไปหาไปหาโผงที่เพิ่นนั่งครับผม ไปหาตรงจุดที่เพิ่นนั่ง เพิ่นนั่งกัดหญ้า นี่เป็นที่ห้อยกิดปูอยู่นี่ครับห้อยกิดปูอยู่นี่ นี่ครับปู อยู่แถวนี้แหละครับผมว่าเดี๋ยวหา หาจุดเหมาะๆนี่นี่ทางคนผ่านครับนี่ ทางคนผ่านแบบนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่ง จุดเหมาะๆอีกจุดก่อน หาตรงจุดออกมาครับ ผลออกมาทางไหน อ๋อเดี๋ยวผมจะหาหมองไส้ก่อนครับบัดนี้เดี๋ยวจะทายเบิ่งอีก ใช่แล้วครับ นี่ครับผมใส่ประมาณนี้แหละครับ เปิดปากออกยัดใส่ในป้าครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ไปเบิ่งกันไปอุยสอนนะครับ ใส่ตัวนี้สองหลังเลยครับพี่น้อง ลงให้กัดหญ้ามาขึ้นนะครับ กัดหญ้ามาขึ้นปุ๊บก็ดีพานมานี่นะครับนี่ พานมานี่ก็ดี มาพอกงก็ดี ได้กินน้ำหอมครับมาที่แวะครับผมพูดละให้กัดหญ้ามาครับข้างข้องอีกจุดหนึ่งเนาะ เอามือสองมายากันนะครับพี่น้อง ไปเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม อ่ะมื้อนี้ก็ไดิพาไป ยามกงครับมื้อนี้ บ่ทันแจ้งครับมืดๆอยู่ อากาศเริ่มเย็นๆแล้วครับ กับชลบุรีมื้อนี้ น่าจะเป็นหนาวหนาวมื้อแรกครับเมื่อมันหนาวดอกเพราะเย็นๆนี่แหละครับ ใส่ไปตรงนี้หลังนึงครับเพราะว่า มันเหลือมาหลังเดียวมันบ่ บ่หลายครับมาออกได้ดักแค่สิบอันนึง เอาไปไปยามน้ำกันครับพี่น้องวันนี้สวยแล้ว หมายเป็นหมายขั้นหน้านะครับ ลูกน้องมาใส่เบ็ดบอกว่า ไอ้ผมพ่อหนูมันยางอยู่ใต้คันหน้าผมมันบ่มีปัญญาเอามันไปนะ ผมก็เลยลองมาใส่คันหน้าบ้างครับ ใส่จังไดมาเบิ่งกันครับพี่น้องมันจะมีโตบ่ ใส่ละกงผมอ่ะ เฮ้ยบ่มือบ่มาสองครับ นี่กง เอ้ย ไม่มีตัวครับ หลังแรก ไปไปทางนู้นต่อครับผมไกลกันตัดต่อไปได้ครับเด้อ พยายาม ตรงนี้สองหลังครับ ห้อยกัดหนาซื่อๆหรอกครับ ห้อยกัดหญ้า หาไส้ก็ครับพี่น้องนี่บ่มีหมองไส้หาตัวยากโอ้ยมิดเลยครับพี่น้อง นิ่งแป๊ะเลย ไปอีกหลังนึงละ หนูอย่างน้า มันพอได้กินป่ะครับ สองหลังสามหลังมิดซีรีส์วะนี่ไหม เอาอันนี้ก็นิ่งครับ เอาแล้วหมูนี่ โอ้ ไปเก็บกันครับไปต่อครับผม จุดหนึ่งหาหลังครับผม อืมให้รถคุณเดินลงมาหน่อย ต้องเหยียบตรงผมเลยทีนี้เนี่ย ตรงนี้ห้าหลังครับ ที่มีตัวป่ะครับ หลังแรกดูสิ หลังแรกนิ่งสิครับโอ้ตาย หลังสองดี หลังสองก็นิ่งสิครับ หลังสามเอาสองสามมีตัวครับ สามมีตัวอยู่ เอา แต้มหนึ่งละ โอ้ย ไป เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อออมพ่อพ้นบอกพี่น้อง ใช่หรอ ที่เคยแนะนำวันนี้ สองเดียว มาดูหลังนี้ครับอุ้ยอุ้ยอย่าง เฉียดหนู เพื่อจะมากงเลยวะ เอากงดิ้นดิ้นครับเรียบร้อย ไม่งั้นกงผิดเลยครับพี่น้อง เอาสองแต้ม อีกอันหนึ่งได้ปะ อีกหลังนึงครับ สองแต้มแล้ว ป๊าดหลังนี้ว่าเขาครับพี่น้อง โอเคครับไปไปกันต่ออีกสองหลัง ไปยามต่อครับพี่น้อง มันจะมีแต้มเพิ่มไหมครับ หลังแรกจากสองแล้วครับ มันมีสองหลังครับ มันนี่ไม่ตัวว่าเฮ็ดให้ไรไปอ่ะโอ้ยบ่บ้าเลยพี่น้องเลย มิดซีรีเลยครับ มันไปทางไหนล่ะ โอ้ย อีกหลังหนึ่งครับ โอ้ย มันน้องขาวบ่กัดอ่ะ โอ้อันนี้ก็บ่เข้าครับพี่น้องมันไปใจ หมากวนติวะ อืมผาดเลยครับ ว่าเข้าเลยครับ ไม่เข้าเลยเอาตอนนี้ก็มีแต้มอยู่ดอก โอเคครับงั้นเด็กก็ไปสรุปยอดกัน สรุปแต้มครับพี่น้อง ได้สองตัวครับ อ๋อยังพอได้อยู่เด็กยังพอได้กินด้วยครับ สองตัว ตัวง่ายไหมครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ก็ตัวกลางครับ พอดีมีลูกค้าสั่งเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเลยครับเพราะบ่ชำแหละให้ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก คอมเมนต์นะครับ อีสานพรานสปอร์ตครับเบิ่มหนาวัง ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับ